สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะสวัสดีครับนะวันนี้ครับกลางวันนะอย่างที่ผมบอกนะ วันนี้ไปจัด ได้มาครับนะของถึงเมื่อเช้านี้นะฮะของถึงเมื่อเช้านี้ก็รีบไปเอาไปให้พี่เลยนะครับนะวันนี้ครับมาเป็นรุ่นเหนือดวงครับแต่เหนือดวงรุ่นนี้ครับเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับเป็นพิมพ์พระพรหมข้าวหลามตัดนะครับพระพรหมนะพี่นะครับนี่ครับเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคเหมือนเดิมพี่ครับมีเนื้อนวะนะครับนะมีเนื้อนวะมีเนื้อ เนื้อเงินฝังเพชรนะฮะฝังเพชรลงยาแดงพี่นะ นี่ฮะเนื้อเงินฝังเพชรลงยานะพี่นะฮะเนื้อเงินฝังเพชรลงยาเนื้ออัปปาก้าเนื้อนวะครับเนื้อทองทิพย์นะครับและเนื้อมหาชนวนเนื้อทองแดงครับนะโอ้มีหลายๆเนื้อเลยพี่นะบอกเลยสวยๆทั้งนั้นนะฮะ นะเหมือนเดิมพี่นะครับเดี๋ยวผมมาเปิด ให้ประมาณ 10-15 องค์นะพี่นะ 10-15 องค์ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับถ้าชอบองค์ไหนพี่สามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมจะมีบอกราคาไว้เลยส่วนใครจะลุ้นนะพี่นะขอ600เหมือนเดิมนะครับลุ้นละ600เหมือนเดิมนะครับตอนนี้อ๋อก็แรงแล้วนะพี่นะพอดีผมจองไม่ได้จองนะฮะไม่ได้จองรุ่นนี้ไว้ไม่ได้จองไม่ทันนะครับนะก็ต้องไปปิดแบ่งเขามาไม่ได้เต็มลังนะพี่นะปิดแบ่งเขามา40องค์นะครับหาได้40องค์เองมาแบ่งพี่น้องกันนะครับได้บูชานะพระแท้นะครับผมการันตีนะครับนะในวิธีเดียวกันนะครับนี่ครับรุ่นนี้รุ่นเหนือดวงนะครับนะแต่เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะของปู่มหาศิลาลองครับนะเกจิเช่น ชุดเดิมนะครับนะเป็นวาระเดียวกันพี่นะครับนะแต่เป็นแค่รุ่นนะครับนะอันนี้เป็นเหนือดวงนะครับเหนือดวงนะครับนะเหนือดวงพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับเป็นพระพรหมนะครับนะมาลุยเลยพี่นะมาลุยกันเลยนี่ครับนะผมมีแค่40รุ่นนะครับหมดแล้วหมดเลยครับผมจะเปิดโชว์นะฮะเปิดโชว์แค่15องค์นะ10-15องค์นะพอนะครับมา เดี๋ยวมาองค์ที่1กันเลยนะครับนะ มาองค์ที่1กันเลยนะครับ องค์ที่1นะครับพี่นะเหนือดวงนะฮะรุ่นนี้นะรุ่นเหนือดวงนะครับองค์ที่1ครับมาเป็นรายการอะไรมาลุ้นกันพี่นะครับมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ รายการที่4ครับรายการที่4ครับเดี๋ยวผมอ่านครับนี่นะพี่นะเขาจะมีใบมาให้ดูพี่นะครับนะรายการนี้เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับแล้วองค์ที่4ครับ เป็นรายการอะไรพี่ลองดูปุ๊บโอ้โหสวยพี่สวยครับองค์ที่4ครับเป็นเนื้อนวะลงยาฟ้าพี่นะครับเป็นเนื้อนวะลงยาฟ้าพี่นะเลข code number นี่พี่ เลข code number 362พี่นี่เลขโค้ดที่เป็นเลขอาราบิกเลยพี่เลข code number 362ครับพี่นะนวะลงยาฟ้าพี่นะครับองค์นี้เอาไปเลยพี่องค์นี้ผมขอ600บาทนะครับองค์นี้ผมขอ600บาทนะครับพี่นะสวยอย่างนี้เลยพี่คมๆพี่ดูหน้าพระพรหมพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะพี่ดูความสวยครับองค์นี้เอาไปเลย600บาทพี่นะการันตีแท้นะครับแน่นอนนะฮะผมการันตีแท้เลยนะครับ ทุกตลอดชีพพี่นะฮะเดี๋ยวเรามาองค์ที่2กันพี่นะฮะเรามาองค์ที่2กันเลยครับนะ นี่ฮะขอแกะก่อนนะพี่นะฮะองค์ที่2นะฮะ อุ้ยโอ้โหองค์นี้เหนียวใส่เนื้อเงินด้วยพี่นะ <laughs> มาองค์ที่สองพี่นะครับ องค์ที่สองนะครับ ปึ๊บ โอ้ดีรุ่นนี้ดีเลยครับนะปิดมาให้อ่านไม่ให้ดูข้างหน้านะมาลุ้นกันนะพี่นะครับรายการที่12นะครับเลข code number 606นะครับพี่มาลุ้นข้างหน้ากันครับมาลุ้นข้างหน้ากันนะครับปึ๊บ โอ้โหฮะ เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาแดงพี่นะครับ นะเนื้อมหาชนวนลงยาแดงครับองค์นี้ไปพี่600 บาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะองค์นี้ไป600 บาทเช่นเดียวกันครับ เอางี้ดีกว่าพี่นะอ่ะ500แล้วกันนะผมจัดให้แล้วกันองค์ที่1องค์ที่2 500แล้วกันพี่นะฮะองค์ละ500แล้วกันพี่นะครับสำหรับใครที่เอาไปลุ้นเองนะขอ600พี่นะขอ600นะครับนะ โอเคพี่นะครับนะแบ่งปันกันไปพี่นะครับมาองค์ที่3พี่นะครับมาองค์ที่3ต่อครับ องค์ที่3นี่ฮะเหนียวจริงครับรุ่นนี้เหนียวจริงองค์ที่3มาลุยกันต่อเลยพี่มาลุยกันต่อเลยครับ องค์ที่3พับ เป็นรายการหมายเลข21ครับหมายเลข21ครับเป็น ชนวน เนื้อชนวนนะพี่นะฮะ อ๋อนี่ฮะตอกโค้ดศิลาด้วยพี่นะฮะตอกโค้ดศิลานะครับตรงนี้นะ นี่ฮะ เลขโค้ดอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวผมเคย เลขโค้ด ที่พี่นี่ เลขโค้ดเบอร์2ตัวนะฮะ73ตอกโค้ดศิลานะครับด้านหน้าปุ๊บโอ้โหฝังพลอย นะฝังพลอยผมขอ700พี่นะครับรายการฝังเพชรฝังพลอยผมขอ700พี่นะครับนะโอ้โหชนวนฝังเพชรพี่ เฮ้ยใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ฝังพลอยพี่รายการ21ฝังพลอยนะพี่นะโอ้โหพี่ดูหน้าพระผมพี่ สวยจริงพี่นะคนออกโค้ดสวยจริงครับตอกศิลาชัดเจนพี่นะ นะตอกศิลาอย่างนี้นะพี่นะตัวชี้จุดนะอนาคตตรงนี้เลยพี่นะฮะไปพี่นะองค์นี้ผมขอ700 บาทนะพี่นะฝังพลอยนะครับนะมารายการต่อไปเลยพี่นะครับรายการที่4ครับนะองค์ที่4ครับมาดูกันพี่ว่าเป็นรายการอะไรนะครับ มาแกะกันต่อเลยพี่อย่าโลรีรอครับ รุ่นนี้เหนียวจริงพี่เหนียวจริงนะฮะเหนียวจริง ไปพี่ มาครับองค์ที่4กันเลยพี่ นี่นะฮะองค์ที่4นะครับ องค์ที่4ครับ โอ้โหองค์นี้ครับองค์นี้องค์ที่4นะผมขอ700พี่นะครับองค์ที่4เนื้ออัลปาก้า เฮ้ยรายการที่ไหนพี่รายการที่5พี่รายการที่5เนื้อนวะลงยาพระพรหมพี่ เนื้อนวะลงยาพระพรหมพี่โอ้โหคมเลยพี่ นะยังสวยเลยพี่นะ นะผมขอ700พี่นะครับมาต่อรองกันได้พี่นะลดกันเล็กน้อยได้อยู่พี่นะเลขโค้ดเบอร์4 เดี๋ยวพี่นะ กล้องมันไม่โฟกัสเลขค้นเบอร์451พี่โอ้โหเลขค้นเบอร์451พี่โอ้โห ลงยาพระพรหมพี่นะโอ้โหสวยเลยเป็นเนื้อนวะด้วยพี่เป็นรายการบนด้วยเนาะรายการบนด้วยพี่บอกเลยว่าสวยจริงนะครับนะเอาไปพี่นะเราไปรายการที่5นะครับ รายการที่5ครับมาเปิดกันต่อเลยพี่โอ้รุ่นนี้สวย สวยนะครับเป็นรุ่นเหนือดวงนะพี่นะแต่เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ มาลุยกันต่อเลยครับ รายการที่5นะครับพี่นะ รายการที่5ครับพี่ป๊อป รายการที่5ครับในองค์ที่5เป็นรายการที่14ครับเลขค้นเบอร์448ครับ14เนื้ออะไรเอ่ยชนวนนี่โอ้โห ชนวนออกลุงลงยาเขียวพี่นะ500 บาทพี่นะชอบถูกใจปิดกันเข้าได้นะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่500 บาทนะครับ เฮ้ยแต่สวยจริงนะพี่นะสวยจริงนะสวยจริงนะครับนะรายการที่5พี่500 บาทนะครับแบ่งปันพี่น้องกันนะครับ ต่อมาพี่แป๊บเป็นรายการที่6นะครับนะรายการที่6องค์ที่6ครับไม่ใช่รายการที่6องค์ที่6นะครับ เดี๋ยวมาแกะกันนะองค์ที่6นะครับ เหมือนเดิมนะพี่10แถม1นะครับใครจะเอาไปลุ้นนะ10แถม1นะครับเอาไปให้พี่น้องลูกหลานได้เลยครับเช่าบูชาได้สบายใจพี่นะองค์ที่6พี่ หมายเลข14เหมือนเดิมพี่นี่ลงยาเขียวเหมือนเดิมพี่นะเอาไป500เหมือนกันพี่นะครับ500เหมือนกันนะครับ นี่ครับต่อสอลานชัดเจนพี่นะครับ ต่อสอลานชัดเจนพี่นะครับ นะเดี๋ยวดูเลขโค้ดให้พี่นะเดี๋ยวดูเลขโค้ดให้นะครับ พี่เลขโค้ดให้ครับ นี่ฮะเลขโค้ด number 62พี่เลขโค้ด number 62ครับนะชอบถูกใจตรงไหนพี่ปิดเลือกกันชอบชมมาได้ครับนะองค์ที่6นะครับนะ500 บาทเช่นกันพี่นะครับต่อไปองค์ที่7ครับ องค์ที่7ครับเป็นรุ่นเหนือดวงเหมือนกันฮะนะรุ่นเหนือดวงยาวเลยพี่องค์ที่7ครับนะเปิดแค่10 10 13รุ่น12รุ่นพอแล้วพี่นะ เดี๋ยวคนไม่มีเอาไปลุ้นกันพี่นะครับนะนี่ครับรายการที่29ครับรายการที่29นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาชมพูครับนะ สำหรับใครเกิดวันอังคารนะพี่นะต้องมีเลยนะเกิดวันอังคารต้องมีเลยสีชมพูนะครับนะหรือให้คนที่เรารักก็ได้นะครับนะสีชมพูหวานๆนี้เลยพี่นะฮะนะหลวงปู่ศิลาของเรานี่เองนะฮะรุ่นนี้นะครับนะเลขโค้ด number 269ครับเลขโค้ด number 269ครับนะองค์ที่7นะครับนะเอาไปเลยพี่นะ500 บาทครับเลือกชมกันนะฮะนะต่อมาองค์ที่8พี่ องค์ที่8นะครับนะองค์ที่8นะครับ องค์ที่8มาลุยกันเลยพี่นะครับองค์ที่8มาเปิดดูถ้าเป็นรายการอะไร ปุ๊บ องค์ที่8ครับเป็นรายการที่17ครับเป็นเนื้อชนวนลงยาชมพูโอ้โหชมพูออกต่อเนื่องเลยนะพี่นะ ช <coughs> มพูออกต่อเนื่องครับเมื่อกี้เป็นทองทิพย์นะพี่นะเมื่อกี้เป็นการทองทิพย์นะครับนี้เป็นการเป็นรายการมหาชนวนนะพี่นะองค์ที่8นะครับนะ500 บาทเช่นเดียวกันพี่นะลงยาชมพูนะครับต่อมาพี่เป็นรายการที่9ครับ ใช่ไหมพี่ใช่ครับต่อมาเป็นรายการที่9ครับรายการองค์ที่9นะครับองค์ที่9องค์ที่9เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเป็น รายการอะไรนะฮะ นี่ฮะองค์ที่9นะครับ ปั๊บองค์ที่9เป็นรายการที่4ครับเป็นเนื้อนวะอีกแล้วพี่ โอ้เป็นเนื้อนวะลงยาฟ้าพี่เป็นนวะลงยาฟ้าพี่สวยเลยนะครับ ดูเลขโค้ดกันนะพี่เลขโค้ดเบอร์448พี่เลขโค้ดเบอร์448พี่นะครับนวะพี่เอาไป500เหมือนเดิมพี่นะฮะเอาไป500เหมือนเดิมพี่นะครับ รายการที่9นะครับมาต่อมารายการที่10พี่นะผมขอเปิดแค่12ลุ้นพอนะพี่นะเดี๋ยวไม่พอให้พี่น้องได้ลุ้นกันเนอะ นะต่อไปรายการที่10ครับ รายการที่10ครับพี่นะรายการที่10นะเปิดเลยนะครับพี่นะรายรุ่นเหนือดวงรุ่นนี้รุ่นเหนือดวงนะพี่นะรุ่นเหนือดวงนะครับนะแต่เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับนี่ครับวัดจะสร้างชัดเจนพี่นะครับปุ๊บ รายการที่11พี่ รายการที่11เป็นเนื้อปากกาซาตินโอ้โหนี่ สวยจริงนะพี่นะ สวยจริงนะครับพี่นะ นี่นะถูกใจนะ ถูกใจผมจริงรุ่นนี้นะครับ เลขค้นเบอร์390พี่ เลขค้นเบอร์390นี่ด้านหลังยังสวยเลยครับนะตอกโซลาชัดเจนพี่นะเลขค้นเบอร์390พี่องค์นี้ไป500 บาทเช่นเดียวกันพี่นะ500 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับต่อมาเป็นองค์ที่12พี่นะครับ เอ้ยต่อมาองค์ที่11พี่นะองค์ที่11นะครับ มาองค์ที่11มาเปิดกันดูพี่นะครับองค์ที่11นะครับ แกะแค่12องค์นะพี่เนาะเดี๋ยวไม่พอเอาไปลุ้นกันนะพี่เนาะเพราะคนบางครั้งคนก็อยากได้ไปลุ้นกันบ้างนะครับเผื่อได้เงินกันเนาะคุ้มๆอ้าวรายการนี้มาแล้วพี่นะรายการที่ไหนเอ่ย รายการที่35พี่ เนื้อทองทิพย์หน้ากากดีบุพี่โอ้โหนี่ฮะเนื้อทองทิพย์หน้ากากดีบุนี่ก็สวยพี่นะเหมือนสองกษัตริย์นะพี่นะเหมือนเงินทองนะพี่นะ นี่ฮะ ตอกศิลาพี่นะเลขคนเบอร์639พี่นะ500 บาทเช่นกันพี่นะการที่11นะครับ ถ้ามาองค์ที่12ครับ องค์ที่12ครับองค์ท้ายนะผมขอเปิดแค่12องค์นะพี่เนาะนะองค์ที่12ครับ รายการที่15พี่นะครับลงยาน้ำเงินหรือเปล่าพี่นะ ลงยาน้ำเงินจริงเพื่อนพี่เนื้อมหาชนวนลงยาน้ำเงินพี่นะนี่ครับคมๆอย่างนี้เลยครับองค์นี้500 บาทเช่นเดียวกันพี่นะครับนะรายการเงินยังไม่ออกนะพี่นะเลขโค้ด343ครับเลขหามเงินหามทองด้วยนะฮะเลขหามเงินหามทองด้วยพี่นะครับนะเนื้อเงินยังไม่ออกนะพี่นะ ตอนนี้ครับเหลือแค่20กว่าลุ้นนะพี่นะถ้าพี่ท่านใดสนใจนะพี่นะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะผมเก็บไว้ให้พี่น้องได้ลุ้นกันนะครับนะผมก็เปิดให้พี่น้องได้รับชมกันแบบคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นแบบนี้นะแต่เนื้อเงินโอ้โหรายการที่ติดยังไม่ออกเลยพี่นี่ฮะ นี่พี่คิดดูเลยกันนี่ฮะนี่คือรายการแจกทานนะพี่นะรายการแจกทานนะฮะ นี่ฮะรายการแจกทานนี่ ตอนนี้เล่นกันเป็นพันแล้วพี่นะการแจกทานนี่ครับรายการแจกทานนี่สร้างไม่เยอะนะพี่นะสร้างแค่999เหรียญนะพี่นะ นี่ครับโหสวยๆเลยพี่นะครับโอเคนะพี่สำหรับ EP นี้ครับก็มาแบ่งรุ่นเหนือดวงนะครับพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดชอบองค์ไหนนะครับนะทักกันเข้ามาได้พี่นะลุ้นละ600เหมือนเดิมพี่นะครับจับสนใจใครที่สนใจที่แกะแล้วนะครับไม่ต้องไปลุ้นนะมีแค่นี้12องค์พี่นะเดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ฟังนะพี่ต่อเนื่องนะพี่ไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะผมให้ดูนะพี่นะให้ดูอีกรอบหนึ่งครับนะวระปลุกเสกนี่คือนี่ครับ หลวงปู่ศิลานะครับนะและเกจิคณาจารย์มากมายพี่พระแท้นะผมการันตีแท้เลยพี่ถามมาแท้ไหมผมบอกการันตีว่าแท้แน่นอนผมก็กันให้ตลอดชีพนะครับบอกเลยนะครับอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับถ้าสนใจนะครับทักมาได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันเลยนะครับพี่ๆนะครับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่เข้ามาอุดหนุนนะพี่นะขอบคุณมากครับ